สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเตะสนามเอติฮัดสเตเดียม เวลาตี 2ตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นแมนซิตี้ชนะรวดทั้ง 3 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของแมนซิตี้ชนะ 2 เสมอ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 3-0 ใน FA คัพรอบรองชนะเลิศ ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของอาร์เซนอลเสมอรวดมาทั้ง 3 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านไล่ตีเสมอเซาท์แฮมป์ตันมา 3-3 ความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านแมนซิตี้จะไม่มีนาธานอาเก้ที่บาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริง ที่คาดว่าแมนซิตี้จะส่งลงสนามในระบบ 3-4-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู เอเดซอน โมราเอส หลัง 3 ตัว จอห์นสโตน รูแบนเดียอาส ไอเมริก ลาปอตริมเส้นฝั่งขวา ริยาดมาเรส กลางคู่ โรดิโก เอนานเดส อิลคาย กุนโดกัน ริมเส้นฝั่งซ้าย แจ็คกรีลิช ส่วน 3 ประสาน เควินเดอบรอย เบร์นาโดซิลวา และเออร์ลิงฮาแลนด์ ส่วนความพร้อมของอาร์เซนอลจะขาดวิลเลียมซาลิบา ทาเคฮิโร่โทมิยาสุ และโมฮัมเหม็ดเอลเนนีที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่น ที่คาดว่าอาร์เซนอลจะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู อารอน แรมสเดล หลัง 4 ตัว เบนไวท์ ร็อบโฮลดิง กาเบรียล มากันยาด อเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก กลาง 3 ตัว มาติน โอเดกาด ทอมัส ปาเต กรานิต ชากา ส่วน 3 ประสาน บูกาโย ซากา กาเบรียล เฮซุส และกาเบรียล มาติเนลลี เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านแมนซิตี้จะมาครองเกมบุกโจมตีทางริมเส้น สลับบอลทะลุช่องในแนวรับอาร์เซนอล และอาร์เซนอลจะมาไล่ pressing ด้านบน บีบให้แมนซิตี้เล่นยากที่สุด แล้วแย่งบอลมาทำเกมรุกโจมตีเร็ว ทางด้านแมนซิตี้ฟอร์มก็ยังคงยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนแปลง หลังไม่แพ้ใครรวมรายการมา 16 นัด ซึ่งบ่งบอกถึงประสิทธิภาพทั้งแนวรุกและแนวรับ ที่ยากจะหาทีมมาหยุดพวกเขาได้ในเวลานี้ และเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญต่อแมนซิตี้เป็นอย่างมาก เพราะถ้าพวกเขาชนะจะทำแต้มจี้อาร์เซนอลเหลือ 2 แต้ม แถมยังแข่งน้อยกว่าอีก 2 นัด นั้นทำให้โอกาสที่แมนซิตี้จะแซงหน้าอาร์เซนอลขึ้นไปรั้งจ่าฝูง แล้วจบฤดูกาลนี้ด้วยแชมป์ก็มีความเป็นไปได้สูง นัดก่อน เป๊ปจึงตัดสินใจพักบรรดาตัวรุกหลายราย เพื่อให้สภาพร่างกายพร้อมที่สุดสำหรับเกมอันสำคัญเกมนี้ ส่วนอาร์เซนอลฟอร์ม 3 นัดที่ผ่านมา พวกเขาก็ทำแต้มหล่นจากการสะดุดเสมอรวดทั้ง 3 นัด ทำให้บัลลังก์จ่าฝูงเริ่มสั่นคลอน เพราะจากจะนำจ่าฝูงสบายๆ ก็ต้องมาลุ้นเหนื่อยในอีก 6 นัดที่เหลือ และเกมนี้พวกเขาก็ต้องทำศึกหนัก บุกไปเยือนแมนซิตี้ทีมที่ลุ้นแชมป์กับพวกเขาโดยตรง แถมยังผูกขาดชัยชนะเหนือพวกเขามาโดยตลอดในช่วงหลังทำให้อาร์เซนอลต้องเล่นด้วยความอดทน และมีระเบียบวินัยในเกมที่สูง ถ้าหวังจะลุ้นบุกมาล้มแมนซิตี้หรืออย่างน้อยก็เก็บผลเสมอออกไป แล้วไปลุ้นใน 2 นัดตกค้างของแมนซิตี้ต่อไป ว่าแมนซิตี้จะเก็บ 3 แต้มได้ทั้ง 2 นัดหรือไม่ แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่คู่นี้เมื่อพบกันเมื่อไหร่ นักเตะอาร์เซนอลมักจะออกอาการลนลานให้เห็น และมักจะพลาดเสียประตูง่ายๆอยู่บ่อยครั้ง ประกอบกับนักเตะแมนซิตี้ต่างก็มีประสบการณ์และความนิ่งที่มากกว่า จะทำให้คู่นี้เชื่อว่าแมนซิตี้จะเปิดบ้านย่ำชัยเหนืออาร์เซนอลด้วยสกอร์2-1 ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ